จังหวัด พี่น้องสื่อมวลชนที่เคารพทุกท่านครับ ผมขออนุญาตรายงานการสอบสวน ผู้ป่วยซึ่ง ต่อมาได้รับทราบผลตรวจยืนยันทางห้องปฏิบัติการว่า เป็นผู้ป่วยยืนยันติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า นะครับ หนึ่งรายนะครับ เหตุการณ์ โดยประมาณการสอบสวนเป็นอย่างนี้นะครับ เมื่อวันที่ ยี่สิบหก มีนาเวลาประมาณ สิบสองนาฬิกาสี่สิบนาทีเนี่ย งานควบคุมโรค ได้รับ แจ้งจากห้องฉุกเฉินโรงพยาบาลพยัคฆภูมิพิสัยนะครับว่ามีผู้ป่วยที่ เข้าข่าย การสอบสวน โรคโควิด สิบเก้า เข้ารับการรักษานะครับด้วยอาการ มาทีแรกเนี่ยแจ้งว่าเจ็บท้องนะครับแต่ต่อมาซักได้ว่ามีอาการหอบเหนื่อย นะครับ จึงได้ดำเนินการสอบสวนโรคตั้งแต่วันที่ ยี่สิบหก มีนาเวลา สิบห้านาฬิกาเพื่อเก็บข้อมูล อของ ผู้ป่วยเข้าข่ายรายนี้นะครับซึ่งต่อไปผมขออนุญาตใช้คำว่า ผู้ป่วย พี ยู ไอ นะครับเพื่อให้สั้น นะครับก็ไปสอบสวนเบื้องต้นนะครับมีการเก็บสิ่งส่งตรวจ ส่งไปที่ศูนย์วิทยาศาสตร์การแพทย์ขอนแก่นนะครับ เมื่อเวลา แปดนาฬิกาของวันที่ ยี่สิบเจ็ด มีนา นะครับ ได้ได้รับแจ้งจากศูนย์วิทยาศาสตร์การแพทย์ขอนแก่น นะครับว่าผลตรวจทางห้องปฏิบัติการ ไม่ชัดเจนนะฮะคือยังไม่สามารถยืนยันได้ว่า ผลจะเป็นพบเชื้อหรือไม่พบเชื้อ ได้รับคำแนะนำให้เก็บสิ่งส่งตรวจเพิ่มเติม เพื่อส่งตรวจเป็นครั้งที่สองนะครับจึงได้ดำเนินการเก็บสิ่งส่งตรวจเพิ่มเติมเป็นครั้งที่สองในวันที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคมนะครับเวลาประมาณ สิบนาฬิกานะครับซึ่งต้องส่งไปตรวจที่กรมวิทยาศาสตร์การแพทย์กรุงเทพมหานครนะครับ หลังจากนั้นเวลาประมาณ สิบเก้านาฬิกาสี่สิบนาทีนะครับ ของวันที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคมคือเมื่อคืนนี้นะครับก็ได้รับแจ้งทางโทรศัพท์ นะครับจากสคลเขตเจ็ดนะครับว่าผลตรวจทางห้องปฏิบัติการครั้งที่สองนะครับ พบเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า นะครับก็สรุปได้ว่าผู้ป่วยรายนี้เป็นผู้ป่วยยืนยัน ติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า รายแรกของจังหวัดมหาสารคามนะครับ ซึ่งจากการสอบสวนโรคนะครับอยากจะเรียนรายละเอียดให้ทราบครับ เป็นผู้ป่วยเพศชายอายุ สี่สิบแปด ปีนะครับที่อยู่ตามทะเบียนบ้านและจากการสอบสวนเนี่ยเขาใช้ชีวิต อยู่ที่อำเภอบ้านกรวดจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ แต่ แต่ขณะป่วยเนี่ยมาอยู่ในเขตพื้นที่อำเภอพยัคฆภูมิพิสัย นะครับโดยผลการสอบสวนนะครับวันที่สิบมีนานะครับเขายังอยู่ที่บ้านกรวด บุรีรัมย์นะครับสิบเอ็ดมีนาเนี่ยเดินทางเข้ากรุงเทพมหานคร ช่วงหลังจากนั้นเนี่ยจากจากข้อมูลที่สืบทราบจากทางพยานแวดล้อมนะครับ สิบห้าถึงสิบเก้า มีนาเนี่ยทำงานเป็นนักดนตรีในผับ นะครับหลาย แต่ละวันเนี่ยเวียนเล่นดนตรีอยู่หลายร้านนะครับในแถวย่านศิริราชและปิ่นเกล้ากรุงเทพมหานคร นะครับ สิบห้าถึงสิบเก้า มีนา ยี่สิบ มีนาเดินทาง จากกทมนะครับด้วยรถไฟนะครับลงที่สถานีรถไฟจังหวัดบุรีรัมย์ นะครับ แต่ตัดสินใจเดินทาง มายังพื้นที่อำเภอพยัคฆภูมิพิสัยจังหวัดมหาสารคามเนื่องจากพี่สาวแนะนำให้มาอยู่ ที่บ้านซึ่งเป็นบ้านเข้าใจว่าเป็นบ้านเดิมของครอบครัวซึ่งเป็นบ้านที่ไม่มีคนอยู่อาศัย นะครับคือเขาไปอยู่ที่บ้านกรวดแต่คราวนี้ตัดสินใจมาอยู่ที่พยัคฆ์นะครับ ยี่สิบเอ็ด มีนานะครับ เดินทางด้วยรถบัสสายขอนแก่นสุรินทร์นะครับจากแยกระกาจังหวัดบุรีรัมย์ถึงบขส.อำเภอพยัคฆภูมิพิสัยนะครับแต่ตอนนี้สอบทานกลับไปแล้ว เป็นลงที่ สถานีของผู้ประกอบการนะครับไม่ใช่บริเวณบขส.ของพยัคฆภูมิพิสัยนะครับ ในในช่วงเวลาประมาณ แปดนาฬิกานะครับซึ่งไม่ทราบสายรถที่แน่ชัดแต่จากการติดตามสอบถามกับทางขนส่งพยัคฆภูมิพิสัยก็มีเที่ยวรถที่เป็นไปได้อยู่สองช่วงเวลาก็คือช่วงที่มาถึงพยัคฆภูมิพิสัย เจ็ดจุดสองห้า กับเที่ยว แปดจุดสองห้า นะครับก็คือรถ เที่ยวแรกคือรถป หนึ่งนะครับ หมายเลข สองแปดหนึ่งขีดสิบ นะครับหรืออาจจะเป็นรถป สอง หมายเลข สองแปดหนึ่งขีดสอง ที่เป็นไปได้นะครับ เ เวลาช่วงเวลา แปดนาฬิกาถึง เก้านาฬิกาเนี่ยเดินทางเข้าไปยังที่พัก ที่อำเภอพยัคฆภูมิพิสัยเนี่ยโดยรถกระบะรับจ้าง นะครับมีชายหนึ่งคนทราบชื่อแล้วนะครับเป็นผู้ขับรถรับจ้างซึ่งรายนี้ถือว่าเป็นผู้สัมผัสเสี่ยงสูงได้ดำเนินการติดตาม เจ้าตัวแล้วนะครับสั่งให้กักกันตัว สิบสี่ วันที่บ้านนะครับรวมถึง ติดตามวัด ไข้และอาการผิดปกตินะครับ เก้านาฬิกานะครับก่อนจะถึงบ้าน แวะซื้อสินค้าที่ร้าน แห่งหนึ่งนะครับหน้าที่ว่าการอำเภอพยัคฆภูมิพิสัย บริเวณดังกล่าวมีผู้สัมผัส สี่รายเป็นชายสองหญิงสองแต่ถือว่าเป็นกลุ่มเสี่ยงต่ำนะครับเนื่องจาก ไม่ได้ พูดคุยกันเป็นลักษณะคนที่ไปอยู่ในบริเวณร้านค้าเดียวกันนะครับ เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาทีนะครับของวันที่ ยี่สิบเอ็ด แวะซื้อเตียงนอนที่ร้านแห่งหนึ่งนะครับปากทางบ้านอีเม้งนะครับ มีผู้สัมผัสหนึ่งรายคือผู้ที่ทำ หน้าที่ค้าขายบริเวณนั้นนะครับเป็นหญิงหนึ่งราย นะฮะ เวลาจากนั้นเข้าบ้านนะครับจะสังเกตได้ว่าเขาซื้อเตียงนอนไปนะครับก็เพื่อเพราะว่าบ้านหลังเดิมเขาเองเนี่ยไม่มีคนอยู่อยู่เดิมแล้วเขาตัดสินใจมาอยู่นะครับ วันที่จากนั้นวันที่ก็อยู่บ้านพักตลอดวันที่ยี่สิบสองมีนานะครับออกมาซื้ออาหารนะครับที่ปากทาง หน้าบ้านตนเองนะครับก็มีผู้สัมผัสหนึ่งรายนะครับวันที่ยี่สิบสามตอนบ่ายจากนั้นกลับบ้านตอนบ่ายนะครับออกออกมาซื้อน้ำน้ำแข็งใสในหมู่บ้าน นะบริเวณใกล้บ้านพักอาศัยที่ตนอยู่ก็มีผู้สัมผัสหญิงหนึ่งรายนะครับ ช่วงยี่สิบสี่ถึงยี่สิบห้ามีนาพักอยู่ในบ้านพักคนเดียวนะครับไม่ได้ออกไปไหนนะครับ ยี่สิบหกมีนานะครับมีอาการ ผิดปกตินะครับอสมที่อยู่ในพื้นที่ได้รับทราบก็เลย ไปรับทราบข้อมูลแล้วก็โทรแจ้งหนึ่งหกหกเก้าศูนย์สั่งการนะครับออกรับผู้ป่วย โดยแจ้งว่ามีอาการปวดท้องนะครับทีมกู้ชีพในพื้นที่นะครับเป็นชายสองคนออกไป รับผู้ป่วยนำส่ง ห้องฉุกเฉินโรงพยาบาลพยัคฆภูมิพิสัยนะครับซึ่งทีมกู้ชีพทั้งสองคน ก็ถือว่าเป็นผู้สัมผัสเสี่ยงสูงตอนนี้ได้ สั่งให้กักตัวสิบสี่วันพร้อมเฝ้าระวังสังเกตอาการ นะครับ ถึงที่ห้องฉุกเฉินนะครับผู้ป่วยให้อาการครั้งแรกแจ้งว่าเป็นมาด้วยอาการปวดท้องรุนแรงนะครับมีแผลผ่าตัด ที่หน้าท้องนะครับ มีรอยแผลเป็นนะครับผ่าตัดที่หน้าท้องนะครับ แพทย์นะฮะซักประวัติแล้วก็ สั่งการเอ็กซเรย์นะครับ ซึ่งต่อมาได้ซักประวัติเพิ่มเติมทราบว่าเนื่องจากผู้ป่วย complain คือแจ้งอาการเพิ่มเติมว่ารู้สึกมีอาการหอบเหนื่อย หายใจไม่อิ่มนะครับแพทย์จึงซักประวัติเพิ่มเติม ผู้ป่วยจึงได้แจ้งว่า ตนเดินทางมาจากกรุงเทพมหานคร และทำงานในอาชีพที่ ต้องอยู่ในสถานบันเทิง ก็กลับเรียนว่ามาแจ้งทีหลังนะครับ เมื่อทราบเมื่อทราบข้อมูลดังกล่าวแพทย์จึง นะฮะได้ดำเนินการตามแนวทางของกระทรวงสาธารณสุขในการ ตรวจคัด กรองแล้วก็ป้องกันตัวเองทั้งทีมแพทย์ทีมพยาบาลนะครับ นะฮะ แล้วก็คัดกรอง พบว่ามีอาการ ออกซิเจนในเลือดต่ำนะครับก็ได้ทำตามแนวทางการรักษาปรึกษาแพทย์ผู้เชี่ยวชาญแล้วก็ได้นำ